สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวมุมสบาย มื้อนี้มาหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ค่ะ มาหาแกแยงปลาซิวไปก้อย คลิปนี้ ถ้าคำเว้าคำจาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ คนที่มาแกแยงเนาะค่ะ ที่มาหาอยู่หากินนำกันนี่ เป็นหมู่กันมาตั้งแต่น้อยค่ะ เว้าแต่ภาษาพ่อขุนราม เว้านำกัน คำเว้าคำจาที่อยู่ในคลิปอาจสิบ่ม่วนแหน่จักหน่อย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ เอามาไปเบิ่งแกแยงกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิได้หลายส่ำใดปลาซิวมื้อนี้
โอ้ ได้อยู่เฮ้ย มันหลายขนาดเฮ้ย โอ้ ได้ ได้ ได้
กูว่าเอาขึ้นเทื่อเดียวหั่นเต็มแยงวะ เอาก็เดี๋ยวว่ามาขึ้นทางนี้ พุ้นน่ะ โอ้ ปลาซิวมีแต่ตัวงามๆ ก้อยใส่มดแดง นี่ นี่ นี่ปลาขาวหั่นเอาขึ้นน้อง เอาแต่ปลาซิว
โอ้ ขาด มันขาด
มันขาดหลายเนาะ น้ำทูออกมันก็ไปน้ำน้ำแล้วเนาะ
หมดเลยนี่
ตัวนึง ตัวนึง
ควายจัง
ฟังเลย ฟังเลย มันไหล
นี่ตัวเขายกมือ ยกมือนะ ยกภาพเพิ่ม
เทลงเลยนะเฮ้ย
โอ้ย เท
ใช่ ตักเอาทีละตัว
เทก็ได้ ให้มันอันเหี่ยหั่น มันขาด จับหวบทางใต้แล้วเทโลด
มองขึ้นเจ็ดตัว ไข่
คุยกันไปเลย
ขึ้นมาเก้านี่แหละ ขี้คร้านนำ
เอาอย่างมันเป็นยัง
โอ้ เต้นดงเดงดงเดงเลย
ไปได้หลายแล้วบ่
บ่หลาย สันติกว่ามันอิ่มอยู่
เหลือกินมาเลย
เอาห้างกันบ่ พันก็มีเด้
บ่ อันจับเอาด่างมัน
เพิ่นว่าแยงมันขาดหลาย บ่คัก มันนานได้ เบิ่งแยงใหม่เพิ่นเอาลงบาดนี่ แยงตาเข้าเลยบาดนี่ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งสิได้จักโต โอ้ย ปลาซิวดงเดงดงเดงอยู่ พุ้นน่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งปลาซิวมันเต้น ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่ง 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 สิได้จักโต ปลาซิวเต้นหลายๆ เนี่ย
ลงตีนมันลงขี้ดินเลย
เดี๋ยวสองคนขึ้นมาก็ฆ่ากัน ผิดกัน
มาตัวแก้
เฮ้ย เบิ่งมันเต้น เบิ่งมันเต้น เบิ่งปลาซิวมันเต้น แต่ว่าเบิ่งว่าสิได้จักโต
มันถึงฟังอยู่นะ แต่ว่าบ่ถืกเข้าไป มันหลอดออกข้างหลังบ่ โอ้ย มันออกทางตีนตัวแล้ว สำเนียง 2 บาท
ไปซื้อนะ
เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
โอ้ย ซื้อเนี่ย มันเป็นเขาอยู่
มันออกตีนทั้งตีนของตัวเหรอ
เนี่ยพื้น
เดี๋ยว
นี่นะอยู่ขอบมันนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทก่อนเทก่อน
เอาสิวะ
เอ้ย เกือบทันอยู่เนี่ย
ว้า อ้วนแต่ปลาซิว คือบาดนี่
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ต่อไม้ ต่อไม้
นี่นะ นี่นะ โอ้ย เอาเนี้ยจนจะปลาเก่งไงกู นี่บ่
พอแล้วมั้ง พอเนาะ อิ่มอยู่บาดนี่ ที่เหลืออยู่บาด
อีกบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง เพื่อได้เมือหมกนำ
บ่ต้องแก้ใส่นะ
บ่ต้องแก้ บ่ต้องแก้ ปูดังไว้ไล่มาใส่รถ
บ่ตัวซักขึ้นรถหั่น เชื่อรถน่ะ เอาไม้มาซักขึ้นให้มัน
มันอยู่โคกเนี่ย
ฮะ โอ้ย บ่อยู่หรอก
เอาเบิ่งเพิ่นสิอันเฮ็ดแบบใหม่บัดนี้ เพิ่นสิเฮ็ดวิธีใหม่ เพิ่นสิกั้นทางนี้แล้วเพิ่นสิไล่ปลาซิวเข้าแล้วเพิ่นสิยกเอาโลดว่าซั่น
เอาผู้ใด
เพิ่นอ่านเอาเบิดหนองเลยได้บาดนี้ เซียนปลาซิว
จานหนึ่งก็พอ
<laughs> ว่าแม่นสิเอาเบิดหนองเลยแหม
ลงสานั้นให้มันออกไปซุ่มนั้นบ่มีปลาซิว
กางไว้แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เป็นไล่มาแต่ทางพุ่นแล้วบัดทีนี้ บอกแล้วมันออกแจ
เข้าไปมันก็หางมันก็
เข้าอยู่ ส่วนออกมันก็ออก ส่วนเข้าก็เข้า ส่วนออกก็ออก แต่ว่าสิเอามันทันบ่ ทางนี้แหละมันสิหลุดนี่ ค่อยๆ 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 พี่ ทางนี้มันหลุดเลย พี่ออกนี่แหละ ทางนี้ออกแล้ว ออกทางนี้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งดึงเลย
ลากกันขึ้นมาเลย ลากกันขึ้นมาเลย มาเบิ่งกันบาดนี้ว่าสิได้ส่ำใด ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่
โอ้ย โตมากเลย พูดอะ เครื่องหนึ่ง
โอ้ยครับไม่มีอยู่
เออเดี๋ยวเอาผมมา
เอาเดี๋ยวเอา
ตามมาตามมา
เอาขานก่อน
ปลาใหญ่เทเอาใส่เข่งเด้อปลาใหญ่หั่นเด้อ
นี่วะ
อืม
นี่ลงน้ำเลย
ปลาหยังปลานวลจันทร์โยนลงน้ำคือเก่า
ปลาอื่นนี่
เอาแต่ซิวโยนให้มันฮอดน้ำเนี่ยโอ้ยเบิดแห้งจนปานนั้นบ่
ที่เอารถให้จะเป็นเรื่องเรื่องตัวจำเนี่ย
บ่แม่นเก็บออกกันละ ที่หอมกันละ นี่
เอ้าแล้วนั่งเสยเอากระตามาแม่
โอ้ย
โอ้โหหมอนี่
แดงบ่ได้เล่นแท้
เออ นอนมาตัว